โอ๊ยฝนตกคุณจูนเร็วคุณจูนโอ้ยเข้ามาในอาคารก่อนเร็ว้
โอ ย
โอ้ย ฝนตกหนักมากเลยค่ะข้างนอกค่ะครูจู
ใช่ค่ะนี่ครูจูนใส่เสื้อกันฝนมาเลยค่ะครูป๊อบ
น อ้าวแล้วครูจูนมารถอะไรเหรอคะ
มามอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวสวัสดีเด็กๆกันด้วยคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
เด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะซึ่งวันนี้พอดีเลยครูจูนที่เราจะมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับช่วงฤดูฝนนะคะเพราะว่าช่วงนี้เราเรียนหน่วย
ค่ะ ฤดูหันษา
ฤดูหรรษาใช่ไหมคะซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในช่วงฤดูฝนค่ะครูจูน
ใช่ค่ะวัตถุประสงค์นะคะก็คือหนึ่งเพื่อให้เด็กรู้จักชื่ออุปกรณ์ต่างๆในฤดูฝนนะคะสองก็คือให้เด็กได้เรียนรู้การปฏิบัติตนในช่วงฤดูฝนนะคะ เอาไปดูกันเลยค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรู้จักอุปกรณ์
และประโยชน์ของอุปกรณ์ที่จะใช้ในฤดูฝนกันเลยค่ะ
ค่ะหนึ่งนะคะเด็กๆก็คือเสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนนะคะสามารถใช้กับการกันฝนหรือน้ำได้นะคะ ซึ่งนะคะส่วนมากจะใส่ในการขับขี่รถจักรยานนะคะ รถจักรยานยนต์นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าหรือร่างกายของเราโดนน้ำฝนนะคะเด็กๆสองนะคะก็จะเป็นร่มนะคะ ร่มจะประโยชน์ของร่มนะคะ ก็คือสามารถกันฝนได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆ แต่ร่มเราจะใช้ในการเดินเท้านะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆขับหรือขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ เราจะใช้ร่มไม่ได้ เพราะว่าร่มมันมีลักษณะที่เบานะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆใช้ร่มในการขี่มอเตอร์ไซค์มันก็จะหักหรือปลิวไปได้ เพราะฉะนั้นร่มก็จะใช้ในการเดินเท้านะคะ เด็กๆช่วยในการกันฝนค่ะ สามนะคะ เป็นรองเท้าบูทนะคะ เด็กๆจะช่วยในกรณีที่เราเดินเท้าในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมนะคะ หรือบริเวณที่มีน้ำขัง จะช่วยป้องกันไม่ให้รองเท้าของเรานะคะ โดนน้ำโดยตรง เพราะน้ำอาจจะมีเชื้อโรคทำให้เกิดน้ำกัดเท้าหรือคันนะคะ เป็นแผลอักเสบได้นะคะ เด็กๆ
สี่นะคะก็คือหมวกนะคะ หมวกเราสามารถใช้ได้ในกรณีที่เรามีเหตุจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านนะคะ แต่ต้องเป็นช่วงที่ฝนตกโปรยปลายแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถใช้ในขณะที่ฝนตกหนักได้นะคะ การใส่หมวกในขณะที่มีฝนตกเล็กน้อยออกนอกบ้านนะคะ จะช่วยป้องกันนะคะไม่ให้ฝนโดนศีรษะหรือโดนผมของเราโดยตรงค่ะ เด็กๆจะได้ไม่เป็นหวัดนะคะ ห้านะคะก็จะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ เด็กๆสามารถใส่เสื้อกันหนาวในฤดูฝนได้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะคะ หากเราอยู่ในบ้านช่วงที่ฝนตกจะมีอากาศหนาวใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถนำเสื้อกันหนาวนะคะ มาใส่ได้นะคะ เพื่อให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งหากเด็กๆมีเหตุจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านนะคะ แต่ต้องเป็นช่วงที่มีฝนตกเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เด็กๆสามารถใส่เสื้อกันหนาวและก็ เสื้อที่มีหมวกนะคะ ใส่หมวกนะคะ ออกเดินกลางแจ้งได้ค่ะ
ครูป๊อบไปโดนฝนมาเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณป๊อบโดนฝนนิดหน่อยช่วงนี้แบบว่ามันฝนตกอะค่ะครูจูน
ดีเลยวันนี้คุณครูจูนมีวิธีการปฏิบัติตนในช่วงฤดูฝนมาฝากเด็กๆด้วย
ว้าวมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีอะไรบ้างนะคะก็คือหนึ่งเมื่อเด็กๆโดนฝนนะคะ เด็กๆต้องอาบน้ำสระผมนะคะ เพื่อมาถึงบ้านสองเด็กๆต้องทานยานะคะ ให้ผู้ปกครองเอายาให้เด็กๆทานนะคะ
เอ๊ะครูจูนคะคุณแม่ของครูป๊อบเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีไข้สูงมากเกินไปก็ต้องไปพบคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่เลย
อ๋อแล้วว่าครูครูป๊อบเคยไปหาคุณหมอตอนไม่สบายคุณหมอก็จะแนะนำให้พักผ่อนนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ
อ๋อ
เอ่ออาบน้ำสระผมแล้วก็
ใช่ อ๋อกินยานะคะ
แล้วก็ถ้าเป็นหนักก็ไปพบคุณหมอแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเด็กๆอย่าลืมไปปฏิบัติตามกันนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในหน่วยฤดูหรรษานะคะ ทั้งเรื่องอุปกรณ์ประโยชน์และวิธีการดูแลตนเองในช่วงฤดูฝนค่ะ
แล้วนะคะเด็กๆนะคะอย่าลืมไปดูคลิปหรือถ่ายภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย